สวัสดีครับ พบกับช่อง Profia สายบันเทิงครับผม วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสครับผมไปเที่ยวกับน้องครับ พอดีวันนี้น้องชาย จะเอารถไปส่งที่ภูเก็ตกับกระบี่ครับ ก็คือผมก็ จะไปช่วยน้องขับ เพราะว่าวันนี้ คู่กะไม่มาครับผม ผมก็เลยว่า จะไปช่วยน้องแทน อันนี้ก็คือ เป็นอาชีพเก่าผมนะครับ ก่อนที่ผมจะมาขับหัวลากครับผม คือจุดเริ่มต้นผมก็นี่ครับรถขนรถเลยครับผม อันนี้ก็กำลังจะเติมน้ำมันครับ เตรียมตัวที่จะไปรับรถ วันนี้ก็จะมาขนเกตวอลนะครับผม ก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรา ไปเจอกันแถวๆหน้าโรงงานเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง มอเตอร์เวย์แล้วครับ ว่าจะจอดกินข้าวกันครับผมรถเยอะครับไม่มีที่จอดก็เลยว่า จะไปหากินอยู่แถวเพชรบุรีครับผม ไงก็ค่ำคืนนี้ก็เดินทาง ไปเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่บรรยากาศยามเย็นครับผม ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้น โทเวมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นวันหยุด รถเยอะอยู่ครับนี่ ยังไปไม่ถึงไหนนะครับ นี่น่าจะอยู่แถวๆ เขตบางพลีเนี่ยครับผม ติดแล้ว สงสัยกว่าจะถึงพระราม2นี่ก็ใช้เวลาอีกพักใหญ่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึง หน้าด่าน ตอนลงของพระราม2แล้วครับ รถก็จะติดประมาณนี้เลยครับผม นี่ก็เกือบ3 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มกว่า รถยังเยอะอยู่เลยครับ กว่าผมจะถึงเขาย้อยนี่ได้กินข้าวนี่สงสัยจะเกือบ4 ทุ่มแล้วครับเนี่ยดูทรงแล้ว ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึง เขาย้อยแล้วครับผม ผิดคาดไปหน่อยครับว่าจะถึงสักประมาณ 3-4 ทุ่มนี่รอเกือบ5 ทุ่มนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยววิ่งไปหาร้านข้าวกันครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึง ชะอำแล้วครับ จอดเติมน้ำมันอยู่ ปั๊มพีทีครับผม ที่ว่าเลยตาช่างชะอำมาหน่อย ก็บทสรุปครับ วันนี้ก็เดี๋ยวข้าวเซเว่นครับ มาถึงดึกแล้วครับ ร้านก็ปิดจนหมดแล้ว รถมันติดด้วยครับวันนี้ถ้ารถมันไม่ติดที่ว่าเป็นวันหยุด ของ วันในหลวงเรา รถก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ปกติมัน ไม่มาถึงช้าขนาดนี้นะครับ เพราะว่าออกจาก โรงงานก็ประมาณ 4 โมงกว่าเกือบ5 โมงอยู่ครับ ครับนี่โห วันนี้ไม่มีกู๊ดแคทเลยครับผม นึกว่าจะ ได้มาขนตัวเล็ก อันนี้ก็เป็น ตัวกลางครับ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับนี่ บรรยากาศรอบคันครับผม ก็ถ้าขับคนเดียวนี่ค่าเที่ยวก็ได้หลายบาทนะครับ ขับ2คนมันก็หารครึ่งครับผมค่าเที่ยว เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อเลยครับ น้ำมันเต็มถังแล้ว สวัสดีครับ ยามเช้าของวันใหม่ นี่ก็ได้เดินทางมาถึงชุมพรแล้วครับ กว่าจะมาถึง เป็นหัวลากผมป่านนี้ผมจอดนอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ <laughs> วิ่งได้60ธรรมดาครับรถขนรถอย่างนี้ครับ ช้าหน่อย ยังไม่เหมือนหัวลากเรามันเหยียบ แล้วมีตะบันเหยียบได้สบายครับ อันนี้เดี๋ยวก็ วิ่งไปอีกสักพักนึงก็เดี๋ยวจะหา ร้านข้าวกินครับผม ผมไม่ได้มาหลังสวนแป๊บเดียวเอง ไอ้สะพานตรงนี้มันทำเสร็จแล้ว จบฤดูกาลผลไม้ ช่วงที่ผ่านมามันยังไม่ได้วิ่ง เลยครับเนี่ยบนสะพานตรงนี้เนี่ย ผมยังวิ่งกันข้างๆข้างๆซ้ายอยู่เลยนะ มันก็ทำเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับผมเดี๋ยวเราก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวค่อยไปหาร้านข้าวประจำกินกันครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาถึงสุราษฎร์แล้วครับ ก็ จอดกินข้าวก่อนครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 9:30 ครับ ก็เหลืออีกประมาณ200โลได้ครับจากตรงนี้เพราะว่าผมจะวิ่งเส้นสายเก่าไป ออกภูเก็ตมันก็จะไวกว่า วิ่งเส้นเซาเทิร์นกระบี่ครับผมเพราะว่าไปทางนั้นนะทางมันดีแต่ว่ามันจะไกล เพราะตอนนี้สายเก่านี่เขาก็ทำทางใหม่แล้วนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะ เสร็จแต่ว่าเสร็จเป็นบางช่วงครับ เพราะว่าเห็นน้องมันบอกว่า มันไม่ได้ทำตลอดทั้งเส้นเลยที่เป็น4เลนครับ ครับผมนี้ก็เดี๋ยวไปกินข้าว ด้วยกันครับเพื่อนๆเดี๋ยว ออกเดินทางกันต่อครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ได้วิ่งเข้ามาในเส้น สุราษฎร์ภูเก็ตสายเก่าแล้วครับผมตอนนี้ก็เป็นทาง4เลนครับ วิวก็ประมาณนี้เลยครับ ภูเขาครับผม เส้นนี้ถือว่าวิวสวย อีกที่หนึ่งเลยครับเท่าที่ผมวิ่งมา ครับ ภูเขาถ้ามาช่วงเช้าๆนี่ผมว่า ทะเลหมอกเลยครับ ของผมมาเป็นรถขนรถยนต์นี่ เวลาพวกผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยครับบางทีมันต้องหลบกิ่งไม้ครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจนี่ก็ บางทีก็เอ้ยทำไม ขับรถมาปาดหน้าอะไรเงี้ยครับผม มันก็จะมีการเข้าใจผิดกันได้ อย่างนี้ครับ แต่ก่อนผมจะขึ้นผมอะไรผมก็จะตีไฟเลี้ยวขอทางไว้ก่อนอยู่แล้วครับผม ถ้าเพื่อนๆเห็นรถขนรถก็เนี่ยครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับ เพราะว่ามันขับลำบากครับ ถ้ามันไม่มีกิ่งไม้อยู่ทางซ้ายมันก็ไม่เท่าไหร่ครับผม
ออกซ้ายยาว
เดี๋ยวก็ พาไปชมวิวอีกช่วงหนึ่งก่อนที่จะถึงแถวภูเก็ตครับตรงนั้นวิวก็สวยเหมือนกันครับผม ก็ ครึ่งทางแล้วครับผม วิ่งไปเรื่อยๆครับผม ไม่ได้รีบมาก ตอนนี้ก็ขับรถมาถึง เขตจังหวัดพังงาแล้วครับผมโหวิวเขาสวยดีจังเลยครับ ช่วงนี้วันหยุดเขามาเที่ยว ภูเก็ตกันเยอะรถก็เยอะนิดนึงครับ เดี๋ยวเราก็ จะวิ่งกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวไป แถวๆสะพานสารสินอีกทีหนึ่งเลยครับตรงนั้นนะจุดชมวิวสวยครับผม ครับนี่เราก็เดินทางมาถึง ซุ้มประตูเข้า หน้าด่านจังหวัดภูเก็ตแล้ว ครับ อีกประมาณ10 กว่าโลก็ ถึงศูนย์ ที่ลงรถของเกตวอลแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่หน้าศูนย์ต่อเลยครับ นี่เราวิ่งมาเรื่อยๆจนจะถึง ศูนย์แล้วครับอีกหน่อยหนึ่ง บรรยากาศสองข้างทางวันนี้แดดดีครับ ปกติมาใต้ทีไรนี้ไม่รอดครับฝนตก มาเมื่อคืนนี้ไม่ค่อยมีฝนครับมีแค่ลงเม็ดปล่อยๆแต่ไม่ตกครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาถึงในศูนย์นะครับ กำลังเตรียมจะเอารถลงครับผม บรรยากาศศูนย์กว้างมากเลยครับเนี่ย ศูนย์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการลงนะครับ ถ้าเป็นของโตโยต้าเขาจะเข้มงวดกว่านี้หน่อยเพราะว่า จะมีกลวยมีอะไรครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดครับ พนักงานยังไม่มาก็มี นายยามเป็นคนรับให้ครับ อันนี้ก็เตรียม ปลดเชือกปลดอะไรครับผม ขั้นตอนดูเหมือนง่ายๆนะครับ โหแต่ถ้าทำจริงๆนี่เหนื่อยนะเห็นเหมือนจะสบายๆอันนี้ก็เป็นการขั้นตอนการเอารถลงนะครับ ยื่นหัวออกมาข้างนอกแล้วก็ลงตามเส้นมันจะมีเส้นให้เราลงอยู่ นี่ครับผม ถ้ามาคนเดียวมันก็จะช้าครับมาสองคนก็อีกคนนึงขัน อีกคนนึงเอาลงครับผมเข้าจอดเงี้ยครับมันก็เร็วหน่อยครับผม ครับผมวันนี้ก็เหลืออีก1คันครับผม ลงที่นี่ทั้งหมด4คัน เดี๋ยวก็ไปต่อที่ภูเก็ตต่อครับผม อันนี้น้องเพิ่งจะมาครับ เพิ่งมาได้3เดือน น้องชายผมเขาก็ เช็ครถอยู่ครับ นี่ครับ ครับ ครับผมตอนเราเอารถลงมาเสร็จแล้วก็เช็คดูเงี้ยครับอย่างที่น้องผมมันทำ แล้วก็ถ่ายรูปครับผม เพราะของเกตวอลนี่เขาจะมีแอปครับ เราถ่ายรูปปุ๊บแล้วเราก็ส่งเข้าไปในแอป ของโรงงานครับผม เราก็ตรวจสอบรถที่เราลงครับทั้งหมด4คัน ตรวจสอบดูรอบคันครับผมถ่ายรูป เช็คตามขั้นตอนที่เราอบรมมาครับ นี่ครับผม อันนี้ก็ โหลดรถลงมาเสร็จแล้วครับ เหลืออีก3คันที่เราจะไปต่อภูเก็ตมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ครับ ครับผมเราก็เก็บสะพานที่เราลงเมื่อกี้นี้ครับผมแล้วก็โหลดลงมา เตรียมตัวออกเดินทาง ไปจังหวัดกระบี่ต่อครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันแถวกระบี่ครับ ครับผมก็ได้ออกมาจากตัวเมืองภูเก็ตแล้วครับ นี่ครับวิวสวยๆติดทะเลเลยครับเพื่อนๆ วันนี้ พอมีคนมาเที่ยวอยู่ครับแต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ลมก็เย็นดีนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเจอกัน แถวๆกระบี่อีกทีนึงครับผม ครับตอนนี้ก็เป็นจุดชมวิว สะพานสารสินครับผม สองฝั่ง บรรยากาศ เสียดายครับเป็นรถใหญ่ไม่ได้มาจอดถ่ายรูปกับเขาเลย หลังนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ววันนี้ ครับผมยังไปไม่ถึงไหนเลยครับ เพิ่งชมว่าวันนี้ฝนไม่ตก ออกมาจากตัวภูเก็ตได้พักเดียวเองครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับผม บรรยากาศยามเย็นครับ อันนี้ เริ่มซาแล้วครับโหที่แรกตกอย่างแรงเลยครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่แถวเขตจังหวัดพังงาแล้วครับโอ้โหวิวบรรยากาศ หลังฝนตกครับเพื่อนๆโอ้สวยดีจังเลยครับ มีโอกาสก็คงจะได้มาเที่ยวครับบ้างครับผม วิวเขาสวยๆเลยครับ บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อยครับ อาหารใต้ กินได้ทุกร้านครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึง อำเภออ่าวลึกแล้วครับ อีก ประมาณ 40 โลผมก็จะถึงจังหวัดกระบี่แล้วครับ วิวสวยมากเลยครับนี่ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งหา ปั๊มเติมน้ำมันอยู่ครับ เข้าปั๊มบางจากเมื่อกี้นี้ เด็กปั๊มไม่ยอมมาเติมให้ครับ ยืนกันอยู่ 4-5 คนไม่รู้คุยอะไรกันครับ เติมแต่รถเล็กรถใหญ่ไม่ยอมมาเลย ผมก็เลยออกมาหาเติมที่ใหม่เลยครับผม แต่สงสัยน่าจะไปเติมอยู่แถวๆกระบี่แล้วครับเนี่ย แล้ววิ่งมานี่ก็ยังไม่เห็นปั๊มเลยครับ วิวสวยมากเลยครับเพื่อนๆ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดกระบี่แล้วครับ วันนี้ก็มีพี่ๆรปภ.เป็นคนรับ และเซ็นเอกสารรถให้นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมเดินทางในค่ำคืนที่ผ่านมาครับผม ขอฝาก กดติดตามชมช่อง Profia สายบันเทิงด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ